사랑해. 오늘 하루도 네가 막 아른아른 댔는데 매일매일 두근거렸어. 어떤 시간들보다 난 네 생각에 푹 빠졌어. 널 볼 시간만 기다려. 널 보다 내가 떨렸어. 왜가 들킬까봐 말을 돌려.
ตอนนี้ก็เหลือแค่เอากองนี้ <laughs> กับกองนั้นเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน My God จริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะนะ มันแค่ใหญ่เฉยๆอะ ไว้เท่าไว้เท่า
생각지도 못한 너의 생계로 인해 이리 복잡해졌어.
เอาดีๆวันนี้ยังไม่ได้นอนเลยนะเนี่ยทุกคน เพราะว่านั่งทำงานเสร็จจนถึงตีสี่ ทำงานเสร็จ ส่งตั๋วให้แม่เช็ค ว่าทั้งสองท่านขึ้นเครื่องบินกันแล้วหรือยัง เช็คอินกันเสร็จแล้วหรือยัง ตอนนี้ก็เบลอๆนิดนึง Let's go.
精力充沛，不感困倦。400米处有限速80开。
ลูกสาวชวนไปเที่ยวจีน 6-7 วัน นี่คือของกินของลูกสาวนะครับ กลัวลูกสาวไม่มีอะไรทานที่จีน แต่ต้องเอาของไปเยอะนิดนึง ก็ช่วงเช้าเมื่อตี 3ก็จะออกเดินทางไปดอนเมืองครับ นี่ก็ถึงเวลาเก็บของ สัมภาระเยอะมากนะครับ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็เพื่อลูกสาวนะ
すぐに戻ってくるよ。
Bye bye ลาก่อนถังออกซิเจนของฉัน เขาไม่ให้พกเข้าขึ้นเครื่อง เมื่อกี้คือตกใจหมดเลย หลังจากเข้าไปเช็คอินใช่ไหมคะ ก็คือจู่ๆเขาก็ให้พนักงานพากันเดินตามไปดูกระเป๋า ว่ามันมีอะไร ไอเราก็ว่าอะไรวะ เราพกอะไรมาหรือเปล่า ที่ไหนได้เขาไม่ให้ผ่านถังออกซิเจน ถังออกซิเจนห้ามเกิน 1,000 ถ้าถึง 500 ถ้าแบบว่าหนัก 500 ก็คือเข้าได้ แต่ของเราน่าจะถังใหญ่เกิน 1,000 เขาไม่ให้ไป โอเค เดี๋ยวเราไปหา gate ก่อน ไปตรวจกระเป๋าหา gate ก่อน แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นบินกันละ ถึง Hangzhou แล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปหาคุณพ่อคุณแม่กันว่าอยู่โซนไหน เขาทักมาบอกว่าเขาอยู่แถวสตาร์บัคแต่ไม่เห็นเลย บัคไหนกัน น่ะทุกคนฝั่งตรงข้ามที่เป็นเคลื่อนน้ำตรงนั้นน่ะ คือT3แล้วก็เดินลาดช่องมา เดินลาดช่องเดิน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 มาT4 เจ้าบล่า พระเจ้าช่วย ไอเราก็นึกว่าห่างกันไม่เท่าไหร่ ที3ที4ทุกคนที่3ที4ของ Hangzhou น่ะคือห่างกันแบบว่า เดิน10 นาทีอ่ะ เพราะฉะนั้นคิดดีๆวางแผนดีๆ โอ้โห เหมือนไปคนละซีกโลกอ่ะเหนื่อยมาก
A few moments later.
ไหนอะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Hangzhou กันแล้ว <laughs> ตื่นเต้นไหม คน
ติด
หันตม
ตม
หันตมไม่ได้
หน้าตาเหมือนแม่บ้านเขาเลยไม่ให้ผ่าน
เนี่ยเพราะว่าสภาพเนี่ยคนกรมแรงงานเลยนะกรมแรงงานต้องมองว่าเอ๊ะคุณมาทำอะไรที่นี่หรือเปล่า ต่อไปต้องจับแต่งตัวละ ใช่ เพราะว่าอันนั้นเดี๋ยวเสื้อโค้ทอ่ะเดี๋ยวจะให้แม่เอากลับบ้านไปด้วย
โทษนะ
นั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะทยอยเก็บของจากอันนี้แล้วไงไม่ใช้
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่ก็เอากลับไป
เสื้อน้องไม้อุ่นมากเลยยอมรับเลย
ใช่เพราะว่ามันหนา
ดูป๊าป๊าถ้ามันเยอะจะสวยมากเลย
เดี๋ยว อันไหนสวย
นี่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 
ดอกอะไรอ่ะ
ของจริงด้วยนะ
ไปหาจับ ไปหาอะไรกินเดี๋ยวมันจะมีที่ที่ชื่อว่า หูปิงไท่ทีที
บ้านฉันไม่มีไง
ตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนแหล่งช็อปของเด็กวัยรุ่นน่ะแหล่งช้อปปิ้ง มีเสื้อผ้ามีของกิน นี่ขึ้นบันได โอ้โห Let's go เดินเลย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 
最后半天，赶快
แน่แน่บอก
มันคืออะไรอ่ะ
ผ้าพันคอแม่ผ้าพันคอแต่มันบาง
最后半天，马上再见了，马上拜拜了，放松感
马上再见了，马上拜拜了。ฝั่งนี้เดินกินถิ่น Hangzhou นี่ <laughs> มาดูคุณนายบ้านเราดิ อีกรอบอีกรอบอะไรนะอะไรนะ
这个
จะเกอะจะเกอะ น้องไมลองซื้อไปให้ก่อน
ไอ้นี่มัน มันทำไมรวมกันได้มั้งทำไมบอกเขารวมมา
ไม่เหมือนปะ
เนอะ
แล้วก็มีอันนี้นะต้มยำกุ้งที่ใส่มาม่าชามละ98หยวน
ฮะ
มีใครหิวอาหารไทยหรือเปล่า
ฮะ
จริงๆ
ต้มยำกุ้ง
ดังมากเลยนะที่ Hangzhou อ่ะร้านอาหารไทยที่ Hangzhou
Like you like what? อู้อย่าปั่นจักรยานนั่นน่ะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเราไทยกัวแต่เขาฟังรู้เรื่องอะไรเราคนไทยอ่ะ
เออ อันนี้อะไรอ่ะ ขนม
โอ้
เชื่อหนูว่ามันยากมากเลยน้องไม
ไอคอนสยามจีนใช่ไหม
ไอคอนไชนีสไม่ใช่ไอคอนสยาม
เออใช่ไอคอน Hangzhou ไม่กำลังจะพาไปหาที่ช้อปปิ้งที่มินิโซอยู่ เพราะเราข้ามไปฝั่งนู้น
เพราะเราตกไปใช่ไหม
ใช่ <laughs> เราเดิน เออ บูชายกันไลกาบูชายกันไลกา
ระวังจักรยานนะ
จักรยานผ่านแล้วก็คว้าอันนี้อี้ ชื่อมันชื่ออี้เตียนเตียน
วันอีเตียนเตียง
ใช่อี้เตียนเตียนวัดใช่
Little bit
a little bit ใช่ไหมเล็กน้อย ร้านนี้ดังมากนะ
little
a little bit นู่นนู่น รู้สึกเท่าที่ดู Hangzhou มานะจะเป็น feeling เขาจะสวยแบบ พื้นๆไม่สวยแบบลูกคุณหนูนิดนึง ชงชิ่งเขาจะแบบบูมชากาลาก้าขึ้นมาแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนออกจะอลังการอลังการแต่ว่าที่นี่เขาจะสวยแบบเรียบร้อยเรียบร้อย กลับเข้ามาสู่วงการซีรีส์จีนโบราณโทเยชิงคงชิซา หิวเหรอ นี่น้องไมจะพาไปกินอันนี้ขวางจิงจีแล้วก็พวกงู
มันคือเป็ดอะนะ
มันคือไก่ จีมันคือไก่ จีจีฟูจีจี ไปใหญ่เลยเราทุกวันนี้
เออ
อาหารเขาก็ดูหน้าตาน่ากินอยู่นะ
อ่า
ไหนป๊าป๊า
วันนี้ก็น่ากิน
เกี๊ยว <laughs> เริ่มหิวแล้วเนี่ยอันเนี้ย ดูจากทรงอันนี้คนหิวแล้วนะ
อันนี้คือไส้กรอก
เหมือนอาจจะเป็นมันฝรั่งเหมือนมันฝรั่งฉงชิ่งมันฝรั่ง
อ๋อมัน
อันนี้เหรอ
อันนี้หอยทอดไหมอ่ะมัน
หอยทอด
หอยทอดเหมือนกัน เพราะอันนี้ผัดกะเพรา <laughs> หมูกรอบ
หมูกรอบหมูกรอบ อันนี้อร่อยนะน้องวายจะบอกให้เขาเหลืองเมี่ยนใช่
เออ
อาหารเช้าน้องวายเองเนี่ยอันเนี้ยลองไหม
เออลองก็ได้มา
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะเก่งมากใช่ รู้ได้ไงอ่ะน้องไมค์ไม่รู้เลยนะ
ดูสีก็รู้ละ
นอกจาก
ดูสีก็รู้แล้ว
ตอนไอเจมบอกน้องไมค์ถึงรู้ว่าไป
แม่ค้าขนม
แม่ค้าขนม อุ้ยเก่งมากรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย Amazing
ป๊าจะกินอะไรเนี่ย
นี่ไงเขาจะกินอันนี้
อ๋อป้าจะกินอันนี้
มี อันนี้ด้วยมาม่าด้วย มีไข่แล้วก็มีไส้กรอกน้องไม้สั่งไปไง
ของกินเล่น
อ่า
มันก็อร่อยเดี๋ยวมันกรอบมันหอม
ชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าเป็นตลาดเดินเล่น ตลาดของถนนคนเดินเดินกินเข้าไป อันนี้อาหารเช้าน้องไม้เวลาที่น้องไม้เรียนน้องไม้จะสั่งอันเนี้ยแต่ว่ามันไม่เยอะขนาดนี้อ๋อเชี่ย เข้าไป ให้น้องไม้ถือไหม ไปไปไปเดินเดิน
เราก็ข้ามไปฝั่งโน้นเหรอ
อ่า เดินเลยเนี่ย อันนี้ไอคอน Hangzhou ที่ป๊าป๊าบอกไง
ไอคอนสยาม ที่กรุงเทพ อันนี้ไอคอน Hangzhou
เออไอคอน Hangzhou ปกติเจอแต่ไอคอนสยาม นี่นี่นี่ร้านเนี่ยชื่อร้านร้านสุดท้ายเนี่ยแสดงว่าร้านอาหารที่มาอยากกินอยู่นี่แป๊บนึง ไหน อ่ะเชิญค่ะ อ๋อ อันนี้เหรอมา
ไหนก็น่ากินอ่ะ
<laughs> อันไหนก็น่ากินเพราะว่า
อันเนี้ย
นี่เป็นอะไรไม่ มื้อแรกลูกสาวของลูกสาวใหม่
วันมื้อนี้ลูกสาวเลี้ยง
มื้ออื่นก็ให้พ่อให้แม่เลี้ยง เลี้ยงมื้อแรก
คิดดูบ้านเขารถเยอะมากแต่ไม่ได้ยินเสียงรถอะ
เพราะว่าเขาใช้ไฟฟ้าไง
เมื่อไหร่บ้านเราจะพัฒนาแบบนี้มั้ง
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะหยินไท่ อันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินจุดแรกเลยถ้าหากว่าเรามา Hangzhou เพราะว่าตรงนี้ก็จะศูนย์รวมหมดนะเห็นไหม N77 เห็นไหมชื่อมันก็เลยกลายเป็นหยินไท่ N77 ชื่อเต็มๆเขาเพราะว่ามันอยู่ข้างๆกัน เฮ้ นี่
เลยเนี่ย
เพราะว่ามันหนาวแบบเยือกนี่เริ่มไม่จับ iPad แล้วนะคะเริ่มกกตัวเองแล้ว <laughs> iPad เริ่มไม่สู้ <laughs> เริ่มไม่มีแรงใจแล้วกูเดินดีกว่า
ไม่ให้ใครดูแล้วหวงดูคนเดียวใครอยากดูดูเอง
แล้วประเด็นคือแบบตัวเล็กๆอ่ะวิ่งดุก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 อ่ะเขาบอกผัวเขาหายเก่งนะตัวเองกับตัวปิวเลย <laughs> จะกล้าอาบน้ำไหมเนี่ยคืนนี้ฮะ
อาบที่น้ำอุ่น
<laughs>